เพื่อนๆครับครูเคยทำคลิปหมักปุ๋ยขี้ไก่ไว้ให้เพื่อนๆดูสองแบบเพื่อเปรียบเทียบกันดูว่าแบบที่มันจะเป็นปุ๋ยได้เร็ว กับอีกแบบหนึ่งแบบพื้นฐานที่เราเคยทำทั่วๆไปนั้นจะมีความแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันเลยนะครับ และนี่คือวงที่หนึ่งนะครับซึ่งทำไว้แบบที่ใส่รำข้าวนะครับ ดูคลิปเก่าๆที่ครูเคยนำเสนอไว้แล้วนะครับ ส่วนอีกวงหนึ่ง วงนี้ครับ วงนี้คือเพียวๆไม่ได้ใส่รำข้าวเป็นแบบไหนนั้นคลิปนี้ครูก็ได้เคยนำเสนอไว้แล้วเช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูเนื้อกันใกล้ๆทีนี้ทบทวนกันคร่าวๆก่อนแล้วกันแล้วกันนะครับว่าวงนี้ภายในนั้นก็จะเป็น ขี้ไก่แกลบแล้วก็จะโปะหน้าด้วยดินธรรมดานะครับเราลองดูเนื้อกันดูนะครับ ว่าลักษณะของ ความเป็นขี้ไก่เป็นอย่างไรนะความชื้น ก็ใช้ได้อยู่นะครับยังชื้นอยู่สูงเลย จะมีบางส่วนเท่านั้นที่อาจจะแห้งไปบ้างแต่เรื่องของความเป็นแกลบมันเก่าสุดๆเลยตอนนี้นี่คือลักษณะของเนื้อนะครับกลิ่นไม่มีแล้วเพราะว่าสูตรนี้เราใช้ความชื้นโดยผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ กลิ่นบอกตรงๆว่าทีแรกนั้นเนี่ยมีกลิ่นพอสมควรประมาณเกือบสัปดาห์แหละนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีกลิ่นแล้วนั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้กลิ่นเลยนะนี่ครับ จากข้อมูลการวิเคราะห์ธาตุอาหารจากมูลสัตว์ในสถาบันต่างๆนะครับก็จะได้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันเพราะเนื่องจากว่าธาตุตัวอย่างหรือมูลสัตว์ตัวอย่างนั้นแต่ละที่ก็ได้มาไม่เหมือนกันนะครับซึ่งก็มีผลมาจากอาหารของสัตว์ก็ดีอายุของสัตว์ก็ดีหรืออุณหภูมิต่างๆในแต่ละพื้นที่ก็ไม่เท่ากันดังนั้นการวิเคราะห์ออกมาก็ได้ผลออกมาแตกต่างกันขอกล่าวโดยภาพรวมนะครับโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ มีค่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมอยู่ที่ประมาณนะครับ ธาตุไนโตรเจนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดเจ็ด ธาตุฟอสฟอรัสประมาณ สามจุดสาม ถึง หกจุดสาม แล้วก็ธาตุโพแทสเซียมประมาณ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดสี่ นะครับและนอกจากนี้ยังมีธาตุรองธาตุเสริมนะครับซึ่งพืชขาดไม่ได้อย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์โซเดียมเหล็กทองแดงแมงกานีสสังกะสีพวกนี้ซึ่งมีความจำเป็นต่อพืชทั้งสิ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละสำนักหรือสถาบันวิจัยทางการเกษตรก็อาจให้ผลมาไม่เท่ากันนะครับ แกลบก็เช่นเดียวกันต้องนำมาหมักก่อนนะครับให้อิ่มไนโตรเจนซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่าทำให้เป็นแกลบเก่า แกลบที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการหมักให้เป็นแกลบเก่าเนี่ยมันจะดึงไนโตรเจนไปใช้ย่อยสลายตัวมันเองนะครับซึ่งทำให้พืชขาดไนโตรเจนหรือไนโตรเจนในดินลดน้อยลงซึ่งส่งผลให้พืชใบเหลืองนอกจากนี้ในแกลบซึ่งอยู่ในขี้ไก่แกลบเนี่ยก็ยังมีประโยชน์นะครับในแกลบจะมีธาตุซิลิก้าช่วยให้เซลล์พืชแข็งแรงทนทานต่อการเข้าทำลายของศัตรูพืชและโดยคุณสมบัติทางกายภาพของมันแล้วเนี่ยแกลบจะช่วยให้ดินโปร่งรากพืชสามารถชอนไชหาอาหารได้ง่ายนะครับ เรียกว่าเป็นแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างนี้ต้องบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุดลงไปด้านล่างก็ไม่มีลักษณะของความสดของมูลไก่อยู่เลยนะครับ หรือด้านหน้านี้ก็จะเป็นเนื้อของดินนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็โปะเข้าไว้ ครั้งแรกคือเนื้อดินเนี่ยเราจะเอาไว้เพียงหนึ่งรักษาความชื้นภายในกับสองเพื่อกลบกลิ่นนะครับ แล้วก็โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการกำจัดกลิ่นด้วยนะครับ ซึ่งได้ผลต้องบอกว่าระดับหนึ่งอะ ภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับ กลิ่นหมดแล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูวงนี้กันบ้าง วงนี้เร่งกระบวนการย่อยสลายด้วยรำข้าวนะครับ ดูเนื้อลักษณะของเนื้อขี้ไก่ ก็จะตามสายตาที่ครูประเมินตรงนี้นะ ก็จะคล้ายๆกัน นะแต่วงนี้ค่อนข้างจะแห้งไปนิดนึง แต่ถามว่ากลิ่นก็ไม่มีเหมือนกันครับ ไม่มีกลิ่นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าครูทำเองแล้วก็บอกไม่มีกลิ่นไม่ใช่นะนี่อันนี้เรื่องจริง ถ้าบอกเหม็นถ้าเหม็นก็บอกเหม็น เพื่อนๆหลายท่านเกรงว่าบ้านจะอยู่เป็นทาวน์เฮาส์ติดๆกันนั้นจะมีกลิ่นรบกวนหรือไม่ ก็ขอแนะนำนะครับว่าให้หมักในกระสอบ น่าจะกลิ่นได้ลดได้มากกว่านี้นะครับ เพราะเขาจะ อยู่ในกระสอบทั้งหมดนะครับ แต่ถามว่าจะมีไหมกลิ่นมันก็ต้องอาจมีบ้างเนาะ นะ ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะครับ อันนี้แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแห้งจน จนจุลินทรีย์ทำงานไม่ได้นะครับนี่ครับ ก็ถือว่า เป็นปุ๋ยที่มีคุณคุณภาพพอสมควร นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวให้ดูให้ดูเนื้อปุ๋ยเทียบกันนะครับ ไม่ทราบว่ายังพอจำกันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวครูตักมาวางเทียบกันเลยตรงนี้กันเนาะ อ่า ตรงนี้จะมีความชื้นซะหน่อย วางตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เรียกว่า แยกแทบไม่ออกเลยว่าอันไหนปุ๋ยขี้ไก่ที่หมักโดยรำอันไหนปุ๋ยขี้ไก่ที่หมักแบบ ธรรมชาติทั่วๆไปไม่ต้องใช้รำมาเร่งนะครับ ดังนั้นปัญหาของเพื่อนๆที่ถามครูอยู่มากเลยก็คือว่ารำหาซื้อไม่ได้หาซื้อจากไหนถ้าไม่ใส่จะได้ไหมคำตอบบอกเลยครับว่าได้ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือหมักใช้ระยะเวลาเท่ากันนะครับคือหกสิบวันหรือสองเดือนนะใช้ได้เลยทีนี้วิธีการนำไปใช้เนี่ยก็ครูได้ แนะนำไปแล้วก็คือการใส่ปุ๋ยทุกครั้งเนี่ยควรที่จะมีการพรวนดินก่อนแล้วก็นำปุ๋ยเนี่ยไปโรยรอบทรงพุ่มนะครับถ้าเป็นไม้ใหญ่ก็จะใช้ประมาณหนึ่งปุ้งกีไม้เล็กไม้ พุ่มเตี้ยก็ประมาณสัก กำมือหนึ่งก็พอนะครับใส่ระยะระยะสิบห้าวันครั้งนะ ช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมกับการใส่ปุ๋ยมูลไก่ก็คือช่วงนี้ครับต้นฤดูร้อนนี่แหละกำลังดีจริงๆใส่ได้ตลอดเวลาแหละแต่ว่าเราก็กำหนดปริมาณเองแล้วกันนะครับว่าควรจะใส่มากน้อยแค่ไหนเนาะ ข้อสำคัญของการใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ให้รู้สึกเสมอว่ามันเยอะเกินไปแล้วนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ อย่าอย่ารู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะครับ เอาตามความเหมาะสม ความเหมาะสมก็คือให้อยู่ในบรรทัดฐานที่ว่าน้อยไว้ก่อนนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็เราก็เอามามาพรวนดินอีกครั้งหนึ่งพรวนกลบ กลบปุ๋ยนะครับ ก็ถ้าน้อยๆก็ทำได้หรอกอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเยอะนะก็คงจะต้องอาอาศัยน้ำรดได้เลยนะนี่ยกตัวอย่าง ในสิ่งที่ถูกต้องให้ก่อน ส่วนท่านเพื่อนๆจะเอาไปพลิกแพลงประการใดนั้นสุดแท้แต่นะครับ อันนี้ไม่ตายตัวสูตรใครสูตรมัน หลังจากนี้แล้วก็สามารถรดน้ำตามได้เลย อ่ะทีนี้ดังนั้นเนี่ยวันนี้ เ เปรียบเทียบความแตกต่างให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไงครูจะเอาไปรวมกันเลยไปกองเดียวกัน แล้วก็จะหมักต่อหมักไว้ต่อก็ได้ หรือจะนำไปใช้เลยก็ได้นะ ทีนี้ถ้าเกิดใครที่จะเก็บนะครับใครที่จะเก็บก็ควรจะเอาไป ตากให้แห้งซะก่อน แล้วก็แล้วก็เอาไปเก็บรักษาไว้ในเอาไว้ในร่มนะครับ แต่ถ้าจะไม่เก็บก็ใช้ได้เลยตอนนี้ใช้หมดก็หมดกันไปนะครับ ถ้ามีพื้นที่เยอะก็ใช้จนหมดไปเลย แต่วันนี้ครูจะ ไม่เก็บนะครับครูจะเอาหมักต่อไว้ในวงนี่แหละ เพื่อที่จะ ให้เขาได้ มีที่เก็บเป็นที่เดียว แล้วเดี๋ยวจะยุบวงนี้ไปทำอย่างอื่นเนาะครูก็จะรวมเลยนะ รวมเอาวงนี้ไปอยู่กับวงนู้นไปเลย ก็โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทุกคนเลยนะครับ กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายของท่าน แล้วก็ฝากกดติดตามคลิปครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ